วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยดอกเตอร์วัชระเสือดี ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านบำรุงรักษา นายประกรณ์สุตสุนทร ผู้เชี่ยวชาญ ด้านที่ปรึกษา อุทกวิทยา นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำและการใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้า โดยใช้นวัตกรรมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดกับพลังน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธร ณ เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายบุญยนิต วงศ์ลักษณ์มิตร ผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้ ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน ได้รายงานสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยศูนย์บริหารจัดการอุทกภัย ลุ่มน้ำชี มูล ส่วนหน้า กรมชลประทานได้วางแผนจัดจราจรน้ำแม่น้ำชี มูล โดยการเร่งระบายน้ำในแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงให้เร็วขึ้น โดยการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำบริเวณสะพานพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง และเรือสูบน้ำหนึ่งลำ บริเวณท้ายแก่งสะพือ ช่วยเพิ่มอัตราการไหลได้ประมาณวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลลดลงต่ำกว่าตลิ่ง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำ บริเวณท้ายแก่งสะพือ หนึ่ง เครื่อง บริเวณวัดเสนาวงศ์ อำเภอวารินชำราบ สี่ เครื่อง และที่ชุมชนท่ากอไผ่ อำเภอวารินชำราบ สาม เครื่อง รวมทั้งได้สนับสนุนการวางแนวกระสอบทรายจำนวน หกพันสามร้อย ลูก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน และเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิด บริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมไปถึงการวางแผนเก็บกักน้ำไว้ในแหล่งน้ำต่างๆ สำรองไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะถึงนี้ตามนโยบายของนายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทาน ที่ได้วางแนวทางให้ต้นน้ำเก็บ กลางน้ำชะลอ ปลายน้ำระบาย ตามแนวทางศาสตร์พระราชา ในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กับประชาชน
สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญา เพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชลประทาน ดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ ด้วยความมุ่งมั่น รวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น กรมชลประทานเพื่อประชาชน